สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะ ตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านผู้ชม ก็มี เอฟ ซี หลายแต่หลายท่านนะคะ ที่ให้แอดตาม สูตรคำนวณแม่นๆจากลุงหมายไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะวันนี้แอดก็มาตามให้แล้วนะคะท่านผู้ชมคะ ยังไงแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมคะ วันนี้แอดจะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ การก่อสร้างหลังคาให้กับรูปเหมือนหลวงปู่นะคะท่านผู้ชมคะก็การก่อสร้างก็คืบหน้าไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมตอนนี้ก็มุ่งหลังคาแล้วนะคะเป็นสีแดงนะคะท่านผู้ชมคะสวยงามมากๆนะคะ แต่ว่ายังไม่แล้วเสร็จนะคะท่านผู้ชมคะ เอฟ ซี ท่านผู้ชมท่านใดอยากจะร่วมบุญสมทบทุนสร้างหลังคาให้กับหลวงปู่นะคะก็สอบถามแอดมาได้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดก็จะ สอบถามพิทัศน์ให้นะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะร่วมบุญนะคะเดี๋ยววันนี้แอดจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับลุงหมายพร้อมกันเลยนะคะตามแอดมาเลยค่ะ วันนี้ก็ มีคนมาเยอะพอสมควรนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะลุงหมาย
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็มี
ครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี หลายต่อหลายท่านค่ะที่ให้แอดมาถามสูตรคำนวณแม่นๆจากลุงหมายให้ค่ะลุง
มาตามสูตรคำนวณของลุง
ครับ
ค่ะ
หมายอีกนะคะ
ครับตอนนี้ก็ได้มาแล้วครับ
อ๋อได้มาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อวันนี้ขายดิบขายดีเนาะลุงเนาะ
ครับก็เรื่อยๆครับเรื่อย
จ้าเนาะขาย
ได้ได้มาแล้วได้
ลูกค้าเยอะเลย
ดีค่ะ
ได้ได้มาแล้ว
วันนี้
ๆครับ
อ๋อ
พอดี
ได้ลูกค้าเยอะ
เอฟซีรู้ไหมเลย
อ๋อ มาจากที่ไหนคะคุณพี่
มาจากอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นั่นแหละ
เออ
อ๋อชุมพลบุรี
ครับติด อำเภอเกษตร
ติดตามลุงหมายแกก็ติดตามลุงหมายเหมือน
อ๋อ
ตาม
กัน
ติดตามลุง
ลุงมา
มาช่วยส่งเสริมลุง
ไหม
โอ้มา
อ๋อ
หมาย
ตามลุงไม้ถึงนี่เลย
ค่ะ ได้ตัวไหนคะ
ครับขอบคุณครับ
งวดนี้ได้ตัวไหนบ้างคะ
ได้สี่หกหกสี่ครับ
อ๋อได้สี่หกหกสี่
โอ้ เลขเดียวกับ
ครับ
อ๋อตัวเดียวกันกับ
อันนั้นลุงไม้บอกว่าสี่หกไม่มีหกสี่
เนาะ
งวดที่แล้วบอกให้
ไม่มี
ครับ
สมัยหาให้สามหนึ่งสี่โอ้ย
อ๋อ
ไม่มี
สี่หนึ่งสี่ไม่มีเขาบอก
สี่หนึ่งสี่โอ้
ไม่มีมันหมดก่อนงวดที่แล้วถ้าถ้ามีแกได้หลายใบอยู่นะงวด
แต่อยู่
อ๋อ
ที่แล้ว
งวดที่ผ่านมา
แกแม่น
ได้
ถูกเยอะไหมคะคุณพี่
แสดงว่า
ได้หกใบ
หกใบ
ครับ
แสดงว่าจอง
สองตัว
โอ้ดวงดีเนาะ
ลุงไม้ไว้แล้วมั้งหกสี่ใช่ไหม
ดี
คนมี
แกกำลัง
มาเจอ
ดวงวันนี้ก็จะ
ดวงดีชั่วโมงนี้แกกำลัง
ค่ะ
อืม
ดวงดี
วันนี้ก็จะ
ก็วันนี้
แกเป็น
วันนี้มาเจอกับผู้โชค
ครับ
วันนี้ก็จะเฮง
ดีนะคะท่าน
ครับ
นะคะท่านผู้ชม
เป็นแกเป็นพ่อไอ้นั่นน่ะข้าราชการเกษียณ
อ๋อ อ๋อเป็น
เป็น
อ๋อ
ข้าราชการเกษียณเนาะ
ครูครับแกเพิ่งเกษียณ
จ้า งวดที่
ครับ
โอ้ยเพิ่งเกษียณไงสิบปีแล้ว
ผ่านมาก็ได้หนึ่งสี่ หกใบเนาะ
หกใบก็ได้หก
อ๋อ
เกษียณ
งวดนี้
ใบ
เลย
งวด
ดวงแกดี
ค่ะงวดนี้ก็ได้หกสี่ตัวเดียว
วันนี้
หกสี่กับสี่หกครับ
ใช่ไหมคะ หกสี่สี่หกนะคะท่านผู้ชม
อืมผมได้แล้วอย่างละสิบใบ
โอ้ยมา
อ๋องวดนี้ได้อย่างละสิบใบนะคะ
หาอยู่กับลุงไม้อยู่เมื่อวานไม่ได้เนาะหมดก่อนใช่ไหม
สี่หกหก
ครับ
ลุงไม้
สี่นะคะท่านผู้ชมจากผู้โชคดี
หมดครับหมด หมด
ต้องไปซื้อใต้ดินเอานะคะ
นะคะ ลองพิจารณาดูเนาะ
พ่อผู้มีนั่นเนาะ
ครับ
ใช้
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับลุงหมายกันนะคะท่านผู้ชม
ใช้ ใช้แม่
เรามาดูเลขคำนวณของ
อ้าว
สูตรคำนวณแม่นๆจากลุงหมาย
ลุงไม้นะคะ
บ่
นะคะเพราะว่า
ครับก็ขออภัยนะครับ งวดที่แล้วไม่เข้าขาดไปตัวหนึ่ง
อ๋อ ก็
ไม่เป็นไรค่ะ
งวดก่อนก็เข้าทั้งล่างข้างบนงวดนี้งวดเมื่อกี้หลุดไปตัวหนึ่ง
เนาะจ้ะ หลุดแต้มเดียวเองเนาะ
ขาดไป ครับ
อืม
ไม่เข้า
จ้ะ
ก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผู้ติดตามเพราะว่า
ก็ไม่เป็นไรค่ะตัวเลขมีเข้ามีหลุดค่ะ
งวดนี้
อ่า
จัดเต็มมาเลยครับวันนี้จัดเต็มมาเลยนะครับเลขคำนวณนะ
โอ้งวดนี้จัดเต็มเลยเนาะ จ้ะ
ห้าศูนย์
ให้ให้ให้นี่
นี่
หกสี่
นี่นี่สูตรแม่นๆของลุงหมายมาแล้ว
อ๋อ
นี่นะคะท่านผู้ชม
อ๋อเนาะ
จับคู่เลยนะครับกับคู่ อันนี้เป็นตัวสำรองนะครับสองอัน
จับคู่ โอ
โอ้สี่กับหก้นี่มี
มานี่ฮะ
เข้าเลขเด็ดเลย
แน่
นี่แน่
โอ้ยเข้ากับเลขของ
เนี่ย
ใช่
เลขเลขคำนวณจานนี่ต้องดูเอาครับให้จับคู่เอาเองนะตัวนี้ครับ
เข้าเข้ากันหลายที่เลยเนาะงวดนี้
อ่าเข้ากันหลายที่อันนี้ก็เข้าของ
งวดนี้ก็ให้มาห้าตัวครับ
หลวงตา
เพราะว่างวดที่แล้ว
หก
ห้าตัว
ให้หกตัว
ห้าสี่เก้าสี่ห้า
จ้ะ
อันนี้ตัวสำรองนะครับ นี่ตัวสำรองนะครับ
อ๋อตัวรอง
ตัวเผื่อหลุด
อ๋อ
เพื่อหลุด
จ้ะ
เผื่อหลุดนะครับ ถ้าถ้าถ้าไม่ชอบตัวนี้ก็
เพื่อหลุด จับคู่
จับในตัวนี้ก็จับใน
จับเอาใหม่เนาะลุงเนาะ
จับเอาใหม่
นี้ครับ เพราะว่ามา
อ่ะสี่หก
อ๋อ
แน่ๆครับ
นะเสร็จแน่
สามห้าสี่เก้า
เนาะโอ้
ห้าสี่หก
<laughs> เพราะว่างวดนี้มาแน่
จ้ะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมก็
ไปดู
ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับสูตร
เดี๋ยวยางไปเบิ่งกันนะ
ครับ
แม่นๆจากลุงหมายนะคะ
ครับ
กระท่อม
ก็จะมีสี่แล้วก็เก้า หกแล้วก็สามห้าแล้วก็แปดนะคะ
ไม่น่าหลุดเลยงวดที่แล้วนั่นหลุดนะไปโหนโหนแปดเยอะเกินไป โอ้ไปโหนเจ็ดเออโหนแปดเกินไป
จะมี
ไม่เป็นหรอกลุง
อ๋อ
อืม ก็เลย
จะมีหกตัวนะคะท่านผู้ชม
มันมีห้ามีเก้าแล้วแหละแต่แต่ช่วง
จ้ะ
อ๋อ
กลางมันมีสามไง
จ้ะ
จ้ะ
ครับ มันไปโหนเจ็ดไปโหนแปดเกินไป
จับคู่ได้มีเก้าห้า ห้าเก้านะคะแล้วก็สามห้าห้าสามนะคะ
จ้ะ เดี๋ยวเอางวดนี้เอาใหม่เนาะลุงหมายเนาะ
แล้วก็สี่สามสามสี่นะคะ
ครับก็คงจะเข้างวดนี้
หกห้าห้าหกนะคะสี่เก้าเก้าสี่นะคะ
ก็ทำใจเผื่อไว้หน่อยครับเผื่อมันหลุดเผื่อมัน แต่มันนานมันจะผิดทีอ่ะ
อ๋อ
จ้ะ มาแล้วผิดที
งวดนี้ อาจจะเข้าทั้งล่างทั้งบนก็เป็นได้เนาะลุงเนาะเพราะว่าตัว
ครับ เพราะว่าเข้าผมว่าเข้า
ตัวเลขเข้ากันหลายที่มากเลยค่ะลุงเนาะใช่
ครับ แต่ก็เมื่อกี้ก็มีเรื่องพิสดารนิดหนึ่งครับเพราะว่า
อ๋อเป็นยังไงคะคุณลุง
นั่งนั่งคุยกันอยู่งูหล่นใส่
ไหนงูที่ไหนลุง
นี่หล่นจากต้นใหญ่นี่
โอ
อ๋อต้น
เนาะหล่นลง้นั่นนั่น
ต้นต้นจะบกบ่ลุง
ใหญ่ไหมคะลุง
ครับต้นจะบอก งูงูเขียวตัวเท่านี้
งูเขียว
ครับ
อืม
อ๋อ
เมื่อ
งู
นั่นในรถคันนี้ครับรถรถคันนี้รถของแฟนเนี่ย
อ๋อจ้ะ
หล่นตรงท้ายเลย มันเข้าไปอยู่ในรถเลย
หรือว่างูจะหล่นมาให้โชคกับเลขท้าย
เออ
ทะเบียนทะเบียน
ทะเบียน
มัน
อะไร
รถเนาะ
แตกกันตึ้มเลยเมื่อกี้
ทะเบียนอะไรลุงไหม
อ๋อ
ทะเบียนอะไรลุงไหม
จ้ะ
อะไรนะหนึ่งศูนย์แปดเก้า
หนึ่งศูนย์แปดเก้าโอ้
ศูนย์แปดเก้าโอ้ได้แล้วแปด
ครับทะเบียน
ตรงกับ
เก้า
นั้นหนึ่งศูนย์แปดเก้า
เลขดังอีกแล้วแปดเก้า
แปดเก้าเราก็ได้
แต่แปดเก้ามันมีอยู่นะนี่
อ๋อจ้ะ
อืมแปดเก้า
แต่ว่าผมชอบอยู่นะแปดเก้า
ค่ะ
อันนี้ถ้าจับคู่เอาก็มีเนาะแปดเก้า
ครับ
งวดนี้
ที่วงกลมไว้นี่ตัวผมชอบนะครับนี่ตัววงกลมไว้
อ๋อค่ะ
วงกลมไว้นี่
นี่ตัวสำรอง
ตัวที่วงกลมเนาะ
อาจารย์ให้มาห้าตัวเองนี่ตัวสำรองของผมที่ว่าสำรองเผื่อมันหลุดให้
จ้ะ อ๋อ อันนี้สำรองของลุงหมาย อันนี้วงกลม
ครับ
อันนี้คือตัวที่ลุงความ
ความชอบของตัวเองครับ
ความชอบของตัวเองนะคะ
อ๋อ
ครับ
ชอบโดยส่วนตัวเนาะ
ครับ
จ้ะ
คือเก้าห้ากับสี่เก้าเนาะ
เออถ้าวิ่งผมชอบวิ่ง วิ่งเก้าครับ
วิ่ง
เก้า
ผมชอบวิ่งเก้าครับ
เก้า เนาะ
งวดนี้วิ่งเก้า
ชนกันหลายที่เลยเนาะแอดมิวเนาะ
ใช่ชนกันหลาย
ครับ
ใช่
ที่เลยนะคะท่านผู้ชม
เพราะว่า ถ้ามันผิดก็ทำใจเผื่อไว้หน่อย
อ๋อไม่ผิดหรอกงวดนี้มามา
อืมไม่ผิดแน่หรอกลุงเข้าแน่ๆงวดนี้
มันจะผิดได้
ตั้งใจจะเอาตัวเด็ดๆมาให้เลยแต่มันพลาดไปเนาะมันหลุดทุกสำนักเลย
จ้า
นี่นะคะท่านผู้ชม
งวดที่แล้วอ่ะ
เนาะจ้า
อันนี้คือตัวเลขคำนวณเลขคำนวณ
สำนักไหนก็หลุด
ค่ะก็มีเข้า
ของลุงหมายนะคะ
อืม
มีหลุดค่ะลุงเนาะ
ครับ
ท่านผู้ชม ก็ตัวที่วงกลมไว้
อืม
ก็เป็นตัวที่ลุงหมายชอบนะคะชอบส่วนตัวนะคะ
แต่ว่า ถ้าชอบตัวไหนก็จับเอานะครับนี่เพราะว่ามัน
ถ้าไม่ชอบ
อ๋อ
อ่า
ตัวที่จับให้ก็จับเอาเองเลยนะคะท่านผู้ชม
อืม ที่ศูนย์มันไม่มีในเนี่ยผมโหนศูนย์เพราะว่าผม
เออ
อืม
ผมมันเคยหลุดนะเคยหลุดผมก็เลยเอาตัวสำรองไว้ให้สองตัว
จ้า
ถ้าหลุดก็คงไม่หลุดไกลเลยนะ
ตัวสำรองก็สี่ห้ากับห้าศูนย์เนาะ
ครับตัวสำรอง
ค่ะ
โอ้สี่ห้าก็เข้ากับเลขเราอีก
จะใส่ไม่ใส่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า
อ๋อ
เข้ากับเลขเราอีกเลย
เข้าหลายที่หลาย
มันก็มันจะออกงวดนี้แหละเพราะมันเข้าหลายที่
ไม่รู้จะมาตัวไหนแหละยังไม่รู้ตอนนี้
ครับ ครับ ก็
ก็ลองพิจารณาดูตัวเลขของเลขคำนวณของลุงหมายนะคะท่านผู้ชม
ครับ หลานไปขอหลวงปู่แล้ว
อ๋อไว้
วันนี้ขออนุญาตหลวงปู่ให้ดลบันดาลให้ลูก ที่ให้หวยเข้าไปก็ให้เข้า
ให้เข้าเนาะลุงหมายให้เข้า
ให้เข้าทั้งล่างทั้งบนเลยนะงวดนี้
จ้ะ
ค่ะ
ข้างล่างข้างบนเลย
อืม เพื่อ
มีไม่กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวนะคะ
เออ ครับจะได้มีชื่อเสียงเรียงนามไป
ที่จับคู่ให้
จ้าเนาะ
ก็ลองพิจารณาดูแล้วก็นำไปเป็นแนวทางได้นะคะ
โอ้ครับ ครับงวดนี้
สำหรับ ตัวเลข คำนวณของลุงหมายงวดนี้นะคะ อ่า
โอ้ปรับจะให้กินไหม
เดี๋ยวก่อนลุงเดี๋ยวก่อน
ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมคะแอดจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูตัวเลขชัดๆอีกรอบจากสูตรแม่นๆของอาจารย์ลุงหมายนะคะท่านผู้ชมก็ให้มา สี่เก้าหกแล้วก็สามห้าแปดนะคะก็ให้มาหกตัวนะคะ จับคู่ได้มีเก้าห้าห้าเก้านะคะ สามห้าห้าสาม สี่สามสามสี่หกห้าห้าหกแล้วก็สี่เก้าเก้าสี่นะคะ ตัวสำรองจะมีสี่ห้าห้าสี่กับห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนได้บ้างนะคะหรือไม่เราก็จับคู่เอาเองนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า สูตรนี้ก็เข้ามาตลอดนะคะท่านผู้ชมครับแต่ว่างวดที่ผ่านมาก็พลาดไปงวดเดียวเนาะลุงเนาะ
ครับเลขเก้ากับห้า
เพิ่งพลาดไปงวดเดียวนะคะท่านผู้ชมคะ
เลขเก้ากับห้าอยู่ข้างๆนะนะตรงกลางอะเจ็ดหลุดข้าง
ใช่มันมี มันมีเข้าเก้ากับห้าเนาะ
ครับ
แต่ว่า
มัน
มันผิดล็อกเนาะ
แปดมันมีแปดมันดันไปออกไปมาเจ็ด
ใช่ ค่ะ
มาซอยนี้
ถ้าอย่างนั้นก็เข้าสามตัวนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ท่านผู้ชมคะวันนี้แอดก็มาตาม
เอ้ย ชอบเยอะ
สูตรแม่นๆจากลุงหมายให้แล้วนะคะ
ชอบเยอะเจ๊เจ๊ข้าว
ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชมคะแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ
บานเยอะไปหายไป เก็บดึงไป
ท่านผู้ชม แอดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าเลขจะออกอะไรนะคะ ท่านผู้ชมคะก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตแอดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะ ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเราต้อง ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ต้องเผื่อใจไว้หน่อยๆเนาะ
เนาะลุงเนาะจ้า
<laughs>
ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel
ครับลุงไม้
ถูกหวยร่ำรวยไปกับสูตรแม่นๆของลุงหมายนะคะ
<laughs>
นะจ๊ะ
ค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ให้ลุงหมายอวยพรให้
ครับ
เอฟซีหน่อยค่ะลุงมาค่ะ
ครับสุดท้ายนี้ผมก็ขออวยพรให้ แฟนคลับ ละออง Channel กับ
นิ้วจ้ะ
มิว Channel ก็ก็
ค่ะ
ให้ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แกด้วยนะ เพราะว่าถ้าถูกวันนี้คงไม่พลาดหรอกผมคิดว่าไม่พลาดแน่
ค่ะ ใช่ แอดก็ว่าอย่างนั้นค่ะลุงเนาะ
เพราะว่ากดไลค์กดแชร์ให้แก
เข้าแน่นอนเนาะงวดนี้
จ้า
สุดท้ายนี้ผมก็ขอวิงวอน
ลุงไม้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์และหลวงปู่ที่อยู่ในที่ละสังขารก็ดลบันดาลให้ หวยมันเข้า
ค่ะ
ครับหวยมันเข้าก็ดลบันดาลให้แฟนคลับทั้งหลายได้ถูก
เอาบนล่างเลยเนาะ
จ้า
จ้ะ
ครับผมก็ดีใจด้วยสุดท้ายนี้ก็ขอให้ แฟนคลับทั้งหลายโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โชคดีค่ะ
ขอบคุณลุงหมายมากค่ะขอบคุณ